ท่านประธานครับ เสื้อท่านประธานเปื้อนหมดแล้วอะ เอาเสื้อนี้ไปเปลี่ยนก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยว นายกลับไปเอาเอกสารสำคัญที่บริษัทนะ พอดีฉันมีร้านเสื้อผ้าที่เป็นเครือของฉันอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวเสื้อผ้าเนี่ยฉันจัดการเอง
ได้ครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ต้องการให้ช่วยอะไรไหมคะ
เออคือ
อ๋อ เสื้อคุณเปื้อนเลยอยากมาซื้อเสื้อตัวใหม่ไปเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อืม ดูก็รู้นะคะว่าคุณผู้หญิงอ่ะทำงานออฟฟิศ เสื้อเปื้อนอ่ะมีผลกระทบต่องานมากเลยนะคะ อืมช่วงเนี้ยร้านของเรามีคอลเลคชันเสื้อตัวใหม่มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวฉันไปเอามาให้คุณผู้หญิงลองทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
เอาใช่ค่ะถ้าไม่ลองเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าใส่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวฉันไปเตรียมให้คุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยมาหาฉันที่ร้านก่อนนะ ตอนนี้ฉันยังไม่เสร็จธุระ
อุ๊ย คุณผู้หญิงคะคุณใส่ชุดนี้แล้วสวยมากเลยค่ะ
จริงเหรอคะ แต่ฉันว่ามันดูแก่ไปนิดนึงนะคะ
อืมเหรอคะ อ๋อ ตืดตืดตืดอ๋อ ต้องชุดนี้เลยค่ะนี่ค่ะสวยมาก
ค่ะ
ลองดูนะคะใส่แล้วสวยแน่นอนเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ สวยแน่นอนนะคะชุดนี้ โห คุณผู้หญิง โอ้ย สวยมากคุณผู้หญิงคะดูดิสีชุดอะเข้ากับสีผิวของคุณผู้หญิงมากเลยค่ะ โอ้ยสวย
เออ ฉันว่าแบบมันดูเชยไปนิดนึงนะคะ
อ้าวเหรอคะใช่เหรอ อ๋อ ตรงนี้เลยค่ะถ้าเชยอะต้องชุดนี้เลยค่ะไปค่ะไปค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ ลองได้เลยนะคะไม่ต้องรีบค่ะช้าๆ <laughs> เปลี่ยนได้เลยค่ะ โห คุณผู้หญิง สวยมากเลยค่ะโอ้ยเข้าอะไรกันขนาดนี้ดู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 หมุนดูยังกับนางฟ้านางสวรรค์โอ้ยสวย อ๋อ นี่เลยค่ะคุณผู้หญิงคะ มันต้องสุดตัวนี้ นี่สวยผ้าดีคนสวยเข้ากันได้ดีมาก
อืม ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ฉันคงไม่ต้องใส่สูท อีกอย่าง สูทตัวเนี้ย ก็เป็นคอลเลกชันเดิมของปีที่แล้ว
คุณผู้หญิงดูสนใจแบรนด์ของเรามากเลยนะคะ <laughs> งั้นรอสักครู่นะคะ <laughs> สวยดีนะคะชุดนี้
เอ่อ ฉันเอาชุดนี้แหละค่ะ เช็คบิลให้ด้วยนะคะ
เอ่อ <laughs> ขออภัยนะคะคุณลูกค้า ชุดที่คุณลูกค้าลองไปอ่ะทางร้านของเรา สั่งตัดเย็บพิเศษเลยนะคะ <laughs> ลองแล้วก็ต้องซื้อค่ะ <laughs> คุณผู้หญิงลองไปทั้งหมดสี่ชุดรวมเสื้อสูทอีกหนึ่งตัว รวมเป็นทั้งหมดห้าชุด ราคาก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทถ้วนค่ะ <laughs> คุณผู้หญิงสะดวกชำระแบบไหนดีคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อืม ทางร้านเนี่ย ตั้งกฎนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะว่าลองแล้วต้องซื้อ อีกอย่าง ชุดพวกเนี้ย คุณก็เป็นคนเอามาให้ฉันลองเองนะคะ
คุณลูกค้าคะ ฉันเอามาให้คุณลอง ความหมายก็คือให้คุณลูกค้าเอามาทาบที่ตัวดูถ้าโอเคค่อยลองค่ะ แต่ที่ไหนได้คุณลูกค้าไปลองทุกตัวเลย แบบนี้ใครจะไปรู้ล่ะคะอาจจะมีติดลิปสติกของคุณหรือไม่ก็เครื่องสำอางของคุณลูกค้าไป เฮ้ยแบบนี้ เราจะขายให้ลูกค้า วี ไอ พี รายอื่นได้ยังไงล่ะคะ นี่ก็คือกฎของทางร้านเราค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกฉันล่ะคะ ว่าลองแล้วต้องซื้อ อีกอย่างกฎเนี้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่อง
เอ <laughs> เดี๋ยวนะคะคุณลูกค้าทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยล่ะคะ นี่ก็คือกฎของสำนักงานใหญ่ของเราตั้งขึ้นมาค่ะ <laughs> ดูหน้าตาและการแต่งตัว ก็ดูเป็นผู้ดีนะคะ แต่ที่ไหนได้ ไฮโซปลอม
ฉันจะไม่ซื้อเสื้อผ้าจากร้านคุณแม้แต่ชิ้นเดียว ขอเสื้อฉันคืนด้วยค่ะ
นู่น ไปคุยเอาในขยะนู่นค่ะ ฉันทิ้งไปแล้ว
นี่เธอ เอาไปทิ้งได้ยังไง ทำพฤติกรรมแบบนี้ ผ่านการทดลองงานมาได้ยังไง สำนักงานใหญ่เนี่ยไม่มาตรวจสอบบ้างเหรอ
จะบอกอะไรให้นะ ฉันเป็นเซลล์ขายอันดับหนึ่งของที่นี่ ทำรายได้ให้บริษัทมากที่สุด ขนาดท่านประธานยังต้องเกรงใจฉันเลย แต่เธอนึกว่าตัวเองเป็นใครเหรอ <laughs> จะบอกอะไรให้นะ ใครหน้าไหนก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ใครบอกว่าทำไม่ได้ ท่านประธานครับ
นายเรียกเขาว่าท่านประธานเหรอ อืม งั้นฉันก็บอกได้ว่า ฉันเป็นแม่เธอละสิ <laughs> จะบอกอะไรให้นะ วันนี้ถ้าเธอไม่จ่ายค่าเสื้อผ้ามาให้ฉัน อย่าคิดว่าจะได้ไปไหนทั้งนั้น
ฉันมีอะไรจะให้เธอดู
นี่มันอะไรกันน่ะ เธอเป็นท่านประธานเหรอ ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้
ยัดเยียดสินค้าให้ลูกค้า พนักงานหญิงยโสโอหัง ดูถูกและไม่ให้เกียรติลูกค้า สาขาเนี้ย เปิดไปก็อายเขา นิวัฒน์ สั่งสำนักงานใหญ่ว่าให้ปิดสาขานี้
เออ ท่านประธาน
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สาขานี้ถูกปิดกิจการ พนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนจะถูกไล่ออกทั้งหมด นิวัฒน์ แจ้งสาขาใหญ่เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ และห้ามรับผู้หญิงคนนี้เข้าทำงานในเครือบริษัทของเราทุกที่ทุกที่
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
แม่คะ แม่มีเรื่องด่วนอะไรเหรอคะ ถึงได้เรียกพวกเรากลับบ้านนี่ก็ยังไม่ตรุษจีนเลยนะคะทำไมถึงรีบขนาดนั้นล่ะคะ
นั่นเลยสิแม่ มีเรื่องอะไรเนี่ย รีบๆพูดมาดีกว่าแม่
ใช่ครับแม่ รีบพูดมาเลยนะครับแม่ผมกับเมียเนี่ยยังมีธุระต้องไปทำต่ออีกนะครับ แต่เอ๊ะ หรือว่าที่แม่เรียกพวกเรามาเนี่ย แม่จะแบ่งมรดกให้พวกเราแล้วใช่ไหมครับแม่
แบ่งมรดกเหรอ ถ้างั้น พี่พีเป็นลูกคนโตสุด พวกเราก็ต้องได้มรดกเยอะสุดสิ
เดี๋ยว เอาอะไรมาวัดว่าพวกพี่อ่ะจะได้เยอะกว่าพวกฉัน
ก็เพราะฉันเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตไง เพราะฉะนั้นฉันพูดอะไรอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้น
แล้วทำไมผมต้องฟังพี่ด้วย ผมอ่ะเป็นน้องชายคนเล็ก แม่รักผมที่สุดเพราะฉะนั้นทุกคนต้องฟังผมคนเดียวเท่านั้น
แม็ก ทำไมฉันต้องฟังแกด้วยฮะ แกเป็นพี่หรือว่าฉันเป็นพี่กันแน่ฮะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเป็นพี่เป็นน้องฮะ มันอยู่ที่ว่าทุกคนต้องฟังผมคนเดียวเท่านั้นก็พอ
นี่พอได้แล้วนะ นานๆทีอ่ะจะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตายังจะมาทะเลาะกันอีก แม่คะ ตกลงว่า แม่มีเรื่องด่วนอะไรเหรอคะ
นี่พวกลูกๆอ่ะยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้นะลูก พอกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะ เราค่อยมาคุยกันแล้วกันนะ
ไม่ต้องโกงต้องกินอะไรหรอกครับแม่ มีอะไรก็รีบๆพูดมาเลยครับ ผมมีธุระ
นั่นน่ะสิยังต้องไปรับลูกอีก
เออ แม่ครับ พอดีช่วงนี้อากาศเชียงใหม่เย็นแล้วอะครับผมก็เลย ซื้อเสื้อกันหนาวมาฝากแม่ครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บใบเตยหลังสวนกันนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะ งั้นแม่ก็ไม่อ้อมค้อมแล้วละกันเนาะ ที่แม่เรียกพวกแกมาพร้อมหน้าพร้อมตาในวันนี้เนี่ย
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ถ้ารู้อ่ะ ให้ตายยังไงก็ไม่กลับมาแล้ว
แม่คะ แล้วทำไมพ่อถึงไปยืมเงินลุงเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
นั่นน่ะสิแม่ ตอนที่พ่อไปยืมเงินกับลุงอ่ะ พวกเราก็ไม่เห็นรู้เรื่องเลย สัญญากู้ก็ไม่มี เงินส่วนนี้แม่จะคืนไปทำไม
ฉันกับพี่แม็กอะเพิ่งไปดาวน์รถมาใหม่ ตอนเนี้ยไม่มีเงินให้ใครทั้งนั้นแหละ
มองหน้าทำไม พี่ไม่มีเงินหรอกนะ เพราะเงินบ้านนี้เนี่ย พี่สะใภ้แกเป็นคนเก็บหมดแล้ว ตอนนี้เงินติดตัวพี่อ่ะไม่มีสักบาทเลย
นี่ ได้ข่าวว่าบ้านผัวเธอรวยมากไม่ใช่เหรอ เปิดบริษัททำธุรกิจจะใหญ่โตขนาดนั้นอ่ะ งั้นหนี้ก้อนเนี่ย แกก็ช่วยแม่ชดใช้เองแล้วกัน
นี่ บ้านผัวฉันรวยแล้วยังไง ทุกคนก็เป็นลูกของพ่อกับแม่เหมือนกัน กว่าพ่อกับแม่จะเลี้ยงจนโตมาได้ขนาดเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นหนี้ก้อนเนี้ย พวกเราต้องช่วยกันออกเท่าๆกัน
ออกเท่ากันได้ไง บ้านฉันไม่มีเงิน ใครจะช่วยก็ช่วยไป ฉันไม่มี ฉันไม่ช่วย
ไปพี่กลับ
จ้ะจ้ะ
เออ จริงด้วยอ่ะ ได้เวลาไปรับลูกแล้ว งั้นฉันกลับก่อนนะ พี่แม็กกลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน แม่คะ ทุกคนเขาก็กลับกันหมดแล้วอ่ะ หนูเป็นลูกผู้หญิง ที่แต่งงานออกไป หนี้ก้อนเนี้ย หนูเองก็ลำบากใจเหมือนกันนะคะ
คุณลำบากใจเรื่องอะไรเหรอ ลำบากใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่เหรอ
ฟูพี่กับแม่เขาก็กลับไปแล้วอ่ะ แล้วเขาบอกแม่ไม่ต้องใช้เงินคืน ฟูคิดว่ายังไงล่ะ จะใช้คืนดีไหม หรือไม่ต้องใช้คืนดี
ต้องคืนสิครับ ถึงแม้ตอนนี้พ่อกับลุงจะเสียแล้ว แต่ว่าคุณป้าเขายังเป็นญาติสนิท และผู้มีพระคุณของครอบครัวเรานะครับ ซีเล่าให้ผมฟังบ่อยๆว่า ตอนเด็กๆอ่ะลุงกับป้าดีกับครอบครัวเรามาก ถึงแม้ตอนนั้นเนี่ยจะไม่มีสัญญากู้ยืมเงิน แต่ความจริงก็คือพ่อได้เอาเงินของคุณลุงมาจริงๆ เงินเนี้ยยังไงก็ต้องคืนครับ
เฮ้ยเลี้ยงเสียเขาสุขจริงๆเลยลูกชายสองคนเนี่ย
แม่อย่าคิดมากนะครับ นี่เป็นเงินสองแสน แม่เอาไว้ใช้นะครับ
เงินมันเยอะเกินไปนะลูก
แม่รับไปเถอะนะครับ ผมไม่ใช่เป็นแค่ลูกเขยแม่นะครับ ผมก็เป็นลูกชายแม่อีกคนนึง เราเป็นคนครอบครัวเดียวกันนะครับแม่
แต่มันเยอะเกินไปอะจ้ะ
แม่เอาเงินนี้ไปใช้หนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ย แม่ก็เก็บเอาไว้ใช้ ถึงแม้แม่จะอายุมากแล้ว แต่ยังไงซะ ก็ควรจะมีเงินติดตัวไว้บ้าง
วาสนาของลูกสาวแม่แท้ๆเลยอะที่มีคู่ชีวิตที่ดีแบบเนี้ย
แม่ก็ชมเกินไป ผมก็แค่ทำในสิ่งที่ลูกควรทำเท่านั้นเอง ที่รัก เดี๋ยวคุณนั่งคุยกับแม่ไปก่อนนะ อาหารเย็นวันนี้ เดี๋ยวผมจัดการเอง เข็มขัดครับเข็มขัดแบรนด์เนมจากยุโรปนะครับ หนังแท้นะครับ
พี่ครับ เข็มขัดเส้นนี้ เท่าไหร่เหรอครับ
อ่านี่เป็นหนังแท้นะครับแบรนด์เนมจากยุโรปเลยนะครับเส้นละหนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้พี่ ตั้งหมื่นหนึ่งเลยเหรอครับ ลดให้หน่อยได้ไหม
ก็ ลดให้เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกัน
พี่แต่ว่าผมอยากได้มันมากจริงๆเลยนะครับ ลดให้อีกสักหน่อยนะ
นี่เป็นนักศึกษาหรือเปล่าเนี่ย อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เห็นว่าเป็นนักศึกษาหรอกนะถึงได้ลดให้เนี่ย
แต่ขอลดอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมพี่
งั้นเหลือ สองพันห้าร้อย แล้วกัน ไม่ลดอีกแล้วนะ
ผมมีอยู่ห้าสิบอ่ะพี่จะขายไหมครับ
นี่มันเข็มขัดแบรนด์เนมหนังแท้จากยุโรปเลยนะ เงินไม่มีนี่จะมาต่อราคงราคาอีก ห้าสิบบาทมันจะไปซื้ออะไรได้วะ เข็มขัดนะครับเข็มขัดแบรนด์เนมจากยุโรปนะครับ
ห้าสิบบาท นี่กูซื้อแพงไปหรือเปล่าวะ
เข็มขัดครับเข็มขัด เข็มขัดแบรนด์เนมจากยุโรปนะครับ
พี่ ผมมีอีกสิบบาทซื้อได้ไหม
สิบบาทเหรอ อ่ะมา อืมเอาไป อ่ะเอาไป
โหพี่ นี่สิบบาทพี่ยังขายอีกเหรอครับ
ขอแค่ลูกค้ามีความสุขเนี่ยเท่าไหร่ผมก็ขาย
หกสิบบาท ได้เข็มขัดทั้งสองเส้นเลยเหรอวะ
เข็มขัดเส้นนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ
อืมนี่เป็นหนังแท้นะครับแบรนด์เนมจากยุโรปนะครับราคาเส้นละหนึ่งหมื่นบาทเองครับ
เอ่อพี่คะลดให้หน่อยได้ไหมคะ เอ่อ เก้าพันห้าร้อยได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
เออนี่นี่นี่คนสวย เข็มขัดเส้นเนี้ย
เข็มขัดอะไรอ๋อเข็มขัดเส้นนี้แล้วก็กระเป๋าใบนี้ที่แถมให้ยังไม่ได้เอาใช่ไหมครับเอาไปเลยเอาไปเลยอ่า
เข็มขัดเส้นเนี้ย มันมีคุณภาพจริงๆเลยนะคนสวย
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ พี่คะ สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เข็มขัดครับเข็มขัดนะฮะหนังแท้แบรนด์เนมจากยุโรปนะครับ
พี่ครับ คือ ผมขอเงินคืนหกสิบบาทได้ไหมอ่ะผมไม่อยากได้แล้วอ่ะ ผมมาคิดคิดดูแล้วผมว่าน่าจะไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้มเหรอ ไม่คุ้มใช่ไหมไม่คุ้มใช่ไหม